เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกทุกคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ ของมือข้างขวา จรดนิ้วห้อยมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย ให้ดึงฝ่ามือมาชิดลำตัวของเรานะจ๊ะ กายของเราจะได้ตั้งได้ตรง แล้วก็หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ไม่ให้ผูกพันต่อสิ่งใดเลย หยุดแรกเนี่ยจะยากสักนิด ก็ไม่ใช่ยากมาก ยากนิดหน่อย ยากไม่มาก แต่ก็ต้องอาศัยการฝึกฝน ฝึกฝนทำความเพียรให้สม่ำเสมอ ต้องมีสติ กับความสบาย สติ สบาย สม่ำเสมอ และก็สังเกต สี่สอนี้นะ ต้องจำให้ดีทีเดียว สติ สบาย สม่ำเสมอ สังเกต สติก็คือการดึงใจกลับมา อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาเลย อย่างสบาย สบายคล้ายๆกับ เรานึกถึง เรื่องราวที่เราชอบ ต้องสบายสบายอย่างนั้น คือนึกแล้วมันไม่มึนไม่ซึมไม่ตึง ไม่เกร็ง ระบบประสาทกล้ามเนื้อต้องไม่เกร็ง ไม่เครียด ต้องผ่อนคลาย แต่ที่มันไม่สบายก็เพราะเราเอาลูกในตาเนี่ย กดลงไปดู ไปมอง เพราะเราคุ้น คุ้นเคยแล้วก็ชิน ว่าการที่จะ มองภายในนั้นต้องกดลูกในตาต้องเหลือบตาลงไป ถ้าเหลือบเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหา แต่ว่ามัน ถ้าตั้งใจเกินไปมันก็จะแรง กดลงไปอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราก็นึกว่าเรามองอย่างธรรมดา แต่จริงๆเรากำลังกดลูกในตา การเห็นทางใจเนี่ยมันจะต่างจาก การเห็นด้วยตาเนื้อ การเห็นด้วยตาเนื้อพอเราลืมตาเนี่ย เราจะเห็นได้ทันที สำหรับคนที่มีดวงตาปกติ และของไกลๆเนี่ยมักจะเห็น ชัดน้อยกว่าของไกลๆแต่ว่าการเห็นภาพทางใจนั้นน่ะ มันจะ ค่อยๆเห็น คือค่อยๆชัด เพราะเรายังมีความมืดในใจอยู่ เหมือนความมืดในยามราตรี ของอะไรอยู่ในความมืดก็ไม่ค่อยเห็น จนกว่าเราจะทำนิ่งๆให้สายตาคุ้นกับความมืด ก็พอจะคาดคะเนว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็ยังไม่ชัดเจน จนกว่าจะฟ้าสางๆนั่นแหละ ก็จะค่อยๆเห็น ภายในจะคล้ายๆอย่างนั้น จะมีมนุษย์พิเศษบางคนที่เขาสั่งสมบุญมามาก ฝึกมาข้ามชาติ แต่พอหลับตาเขาก็ นึกภาพได้ชัด ราวกับการเห็นภาพ ด้วยตาเนื้อถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี เจ็ด แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เคยเจอ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ มันทำให้ เราไม่คุ้น และมักจะขัดใจเราเสมอ เราก็มักจะฮึดฮัด เวลาเรา อยากจะเห็นภาพภายในก็พยายามไปเค้นภาพ มันก็ทำให้ระบบประสาทกล้ามเนื้อ เกร็งและเครียด ก็อุทธรณ์ฟ้องเราว่ามันไม่ถูกวิธีแล้วแหละ ทนไม่ได้แล้ว ถ้าเราฝืนทำต่อไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ผิดวิธี เพราะฉะนั้นจะให้ใจหยุดได้ก็ต้อง หลับตาพอสบาย ปลือปลือตานิดนิด ไม่ถึงกับปิดสนิท แล้วก็ทำความรู้สึก ว่าใจอยู่ในท้อง เราจะนึกเป็นภาพ ดวงแก้วใสๆองค์พระก็ได้ จะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาว เพชรสักเม็ดหนึ่ง พระที่เคยกราบไหว้บูชา องค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะ อยู่ในตัว ค่อยๆนึกไป นึกได้ก็เห็นได้ แต่ภาพที่เกิดจากการนึกนั้นมันไม่ชัดเจน เราก็ต้องใจเย็นละตอนนี้ ใจเย็นเย็น ไม่ต้องไปใช้ ลูกในตากดไปดู ลูกในตาก็ยังวางอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่เรานึกภาพทางใจไว้ภายใน เป็นดวงใสๆองค์พระใสๆ ทำสบายสบาย ถ้าการฟุ้งด้วยก็ต้องประคองใจด้วยสัมมาอรหัง ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไป ภาวนาในใจ เบาๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ไม่เหมือนการท่องนะจ๊ะ ท่องเรายังใช้กำลังในการท่อง แต่ประคองใจด้วยคำภาวนานั้นนะ มันเหมือนเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ดังออกมาจากกลางท้องเองเนี่ย สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปจนกว่าไม่อยากจะภาวนา อยากอยู่เฉยๆ แสดงว่าใจพร้อมที่จะนิ่งแล้ว หมดความจำเป็นที่จะต้องภาวนาแล้ว เหมือนเรือที่เราอาศัยมาถึงฝั่ง เราก็จอดเรือริมฝั่ง แล้วก็ เดินขึ้นฝั่งไปโดยไม่ต้องแบกเรือขึ้นไป ภาวนาสัมมาอรหังไป จนกว่าอยากอยู่เฉยๆ โดยไม่ฟุ้ง แล้วก็นิ่งๆเอาไว้ ทำความคุ้นเคย กับความมืดภายใน โดยไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เหมือนเรานั่งกลางแจ้ง ในวันข้างแรมนั่นนะมืดสนิท ให้นั่งนิ่งๆแต่ให้โล่งๆกว้างๆนิ่ง แต่โล่งกว้าง เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็นั่งนิ่งเฉยๆเนี่ย พอถูกส่วนใจก็ค่อยๆตกตะกอน นิวรณ์ทั้งห้ามันตกตะกอน ใจก็จะใส โล่งโปร่ง เบาสบาย ตัวก็จะขยายออกไป เพราะฉะนั้นแค่นิ่งๆเฉยๆสำหรับคนที่ชอบอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้านึกเป็นภาพก็ค่อยๆนึกใจเย็นๆใจร้อนเอามาใช้กับการปฏิบัติธรรมไม่ได้ ต้องเย็นต้องนิ่ง ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่นั่งแล้วต้องมีความสุข นั่งแล้วสบาย ไม่มึนไม่ซึมไม่ง่วง ตัวโล่ง โปร่ง เบา สบาย ตัวรู้สึกผ่องขยาย ค่อยๆนึกเบาๆโดยไม่กดลูกในตา ถ้าหากว่า เรา นึกใจไว้ในกลางท้องแล้วนะ ก็ยังอดไม่ได้ที่จะกดลูกในตาไปดู ก็เอาอย่างนี้ แล้วนึกว่าศูนย์กลางกายขยายออกไป ขยาย เต็มสภาไปเลย กระทั่งไปสุด สุดขอบฟ้าไปนั่นนะ เหมือนเรานั่งอยู่ใน ศูนย์กลาง ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือ เราเป็นศูนย์กลางของ จักรวาลของทุกสิ่งก็ได้ ในจุดเบื้องต้น เพื่อที่จะแก้การกดลูกในตา สำหรับผู้ที่อดไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้นะลูกนะ ให้สังเกตดูว่า เราถนัดแบบไหน ที่หลวงพ่อพูดรวมๆมาทั้งหมดนั่นแหละ แต่ก็ไม่ใช่สับสนสเปะสปะ ให้สังเกตดูเราชอบนึกอย่างไหน นิ่งเฉยๆเหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หรือ ใจนิ่งกลางท้องเรา มีภาพก็ได้ ไม่มีภาพก็ได้ สังเกตดูนะลูกนะ แต่สำคัญเปลือกตานั่นแหละ เปลือกตาอย่าเม้มสนิท เมื่อเราปลือตา ก็จะทำให้ เกิดการผ่อนคลาย ระบบประสาทกล้ามเนื้อ แล้วเราก็นิ่งอย่างนั้นเรื่อยไปเลย จะมีคำภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือไม่มีก็ไม่เป็นไร เราก็นิ่ง นุ่มนุ่ม ละมุนละไม คล้ายๆสำลีที่ลอยฟ่องไปบนท้องฟ้า หรือเหมือนขนนก ที่ล่องลอยไป แม้ตกไปบนผิวน้ำก็ไม่จม เดี๋ยวจะนั่งนิ่งๆอย่างนี้ก็ได้ ให้รู้จักว่ามันสบายเป็นอย่างไร สบายในระดับนี้ ยังไม่ถึงสบายในระดับเข้าถึงความสุข เมื่อเราได้สมาธิจิตเป็นสมาธิแล้วนะจ๊ะ เอาในระดับที่ไม่เป็นทุกข์ก่อน ไม่เครียด เราค่อยๆฝึกไปเพราะเรา เพราะเรายังเป็นนักเรียนอนุบาลอยู่ อย่าไปฝึกแบบคนเขาเก่งแล้วนะ เราฝึกแบบคนไม่เก่ง สบายสบาย นิ่งนิ่ง นุ่มๆระวังเปลือกตานะจ๊ะ นิ่งๆนิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างสบาย เดี๋ยวตัวจะขยายไปเอง แล้วก็หายไป กลืนไปกับบรรยากาศเลย นิ่ง ที่นึกเป็นภาพก็ จับภาพไว้ จับอย่างละมุนละไม อย่าไปเค้นภาพ องค์พระหรือดวงแก้วใสๆนะนิ่งๆนุ่มๆละมุนละไม สบายๆอย่าไปใช้กำลังในการบังคับ ใจเรา อย่าไปฮึดฮัด ให้นั่งแบบเยือกเย็นใจใสๆนั่งแบบผู้มีบุญ แบบสุขุมารชาติ เพราะเราสั่งสมบุญกันมาอย่างดีแล้ว ในทุกๆบุญที่ผ่านมา นับบุญทุกบุญ ทั้งในอดีต ทั้งในปัจจุบัน พร้อมที่จะสนับสนุนให้เราได้หยุดได้นิ่ง ได้เข้าถึงดวงธรรม ถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างง่ายๆ เพราะนั้นเราก็ต้องค่อยๆวางเบาๆค่อยๆวางเบาๆสบาย ใจเบิกบาน หน้ายิ้มยิ้ม ที่ออกมาจากภายใน สบาย ให้ใจใสๆเหมือนเราเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ศูนย์กลางของสรรพสิ่ง นิ่ง นุ่ม ละมุนละไม แบบสุขุมารชาติ นุ่มเหมือนสำลีอย่างนั้นนะ เบาเหมือนขนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ อย่างสบายสบาย ผ่อนคลาย ใจใสใส เยือกเย็น แม้เห็นดวงหรือองค์พระ ก็ใจก็ยังเฉยเฉย ไม่ตื่นเต้น ไม่เค้นภาพ ไม่ลุ้น ไม่เร่ง ไม่เพ่ง ไม่จ้อง มองเฉยๆ อย่างสบายสบาย เบิกบาน แจ่มชื่น ผ่องใส ให้ใจใส เป็นแก้วเป็นเพชร ใส ใสปิ้งเป็นเพชรไปเลย กายแล้วก็ใส เบา สบาย ละมุนละไม นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม อย่างนี้เรื่อยไปเลย สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ